ปัญหาที่สำคัญที่สุดสำหรับการปลูกกาแฟนะครับผมก็คือโรคและแมลงนะครับ ส่วนแมลงที่มีความสำคัญมากที่สุดของกาแฟอาราบิก้าและก็โรบัสต้านะครับผมก็คือมอดเจาะผลกาแฟครับ โดยที่จะเจาะเข้าไปภายในผลกาแฟนะครับ แล้วก็ทำให้ผลกาแฟนั้นเสียหาย มอดเจาะผลกาแฟเป็นด้วงที่มีขนาดเล็กมากนะครับผม โดยเราจะพบมอดเจาะผลกาแฟได้ทั้งผลกาแฟที่มีสีเขียว สีแดง หรือผลกาแฟที่มีสีดำนะครับ โดยเราจะพบมอดเจาะผลกาแฟได้มากที่สุดในผลกาแฟที่มีสีดำนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเก็บผลสีดำที่ค้างอยู่ที่ต้น หรือว่าใต้ต้นนำไปทำลายนะครับผม สำหรับอุปกรณ์การทำชุดกับดักมอด สารล่อมอดเจาะผลกาแฟนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือขวดน้ำพลาสติกนะครับ ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ เราก็จะตัดใช้คัตเตอร์ตัดให้เป็นหน้าต่างนะครับ ต่างสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมทั้งสองด้านครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา นอกจากนั้นเราก็ยังจะเจาะรูที่ข้างขวดด้วยนะครับผม แล้วก็มีรูที่ด้านท้ายขวดนะครับ หน้าต่างที่เราตัดเนี่ยครับจะเป็นทางเข้าของมอดเจาะผลกาแฟ แล้วก็ จะเป็นทางออกของกลิ่นสารล่อด้วยนะครับผม และรูเนี่ยครับก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปล่อยกลิ่นของสารล่อนะครับ แล้วก็จะเป็นรูระบายน้ำเช่นกันนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นจานพลาสติกนะครับ จานพลาสติก เนี่ยครับจะเป็น ใส่ด้านบนกับดักนะครับ เพื่อป้องกันกับดักสกปรกครับ และป้องกันน้ำเข้ามาในกับดักครับผม อันที่3นะครับผมจะเป็นลวดนะครับ ลวดเนี่ยครับจะเป็นตัวยึดกับดักไว้กับ ต้นกาแฟนะครับ ก็จะใส่ ด้านนี้ครับผมใส่กับดักเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในกับดักแล้วก็ผ่านจานนะครับผมจะได้อย่างนี้ครับ อันนี้คือชุดกับดักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของสารล่อมอดเจาะผลกาแฟนะครับ สารล่อมอดเจาะผลกาแฟนะครับ อันนี้เป็นสูตรเหลวนะครับ สูตรเหลวก็จะผสมได้ง่ายนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นสารล่อมอดเจาะผลกาแฟสูตรแข็งนะครับ สูตรแข็งนี้จะขนส่งได้ง่ายกว่านะครับ ทั้งสองอันนี้ให้ผล ในการล่อมอดเจาะผลกาแฟได้เหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่าสูตรเหลวนะครับจะทำได้ง่ายกว่าสูตรแข็งครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นน้ำยาดักมอดเจาะผลกาแฟนะครับผม เมื่อใส่ลงไปในกับดักแล้ว มอดเจาะผลกาแฟที่เข้ามาโดยกลิ่นของสารล่อนะครับ จะตกลงไปตายในน้ำยาดักมอดเจาะผลกาแฟนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นขั้นตอนการทำชุดกับดักสารล่อมอดเจาะผลกาแฟนะครับ ครับ อันนี้ก็คือชุดกับดักตัวที่เราได้นะครับผม น้ำยาดักมอดเจาะผลกาแฟนะครับ เทใส่ถ้วยตวงครับผมใส่ให้เต็ม1แก้วพอดีครับ จากนั้นใส่ลงไปในชุดกับดักนะครับผม ครับ เราก็จะได้ชุดกับดักพร้อมน้ำยา ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่สารล่อมอดจากผลกาแฟสูตรแข็งนะครับ ก็จะมีตัวสารล่อมอดจากผลกาแฟสูตรแข็ง แล้วก็ไม้ไผ่ที่ตัด ให้สั้นนะครับผมเพื่อจะเป็นตัวยึด ตัวสารล่อกับดักนะครับ ก่อนที่เราจะใส่สารล่อมอดจากผลกาแฟสูตรแข็งนะครับ เราต้องทำการดึงสกอตเทปออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้สารระเหิดได้นะครับ ถ้าไม่ดึงกลิ่นจะไม่ออกมานะครับผม การใส่สารล่อมอดจากผลกาแฟ สูตรแข็งนะครับผม เราจะ ใช้ไม้ไผ่ครับผม ไม้ไผ่จากนั้น เราก็จะประกอบโดยการ ใช้ เอาไม้ไผ่ใส่ลงไปในกับดักนะครับผม แล้วก็จากนั้น ตรงสารล่อมอดจากผลกาแฟจะมี ห่วงอยู่นะครับ เอาห่วงนี้ใส่ทะลุกับไม้ไผ่นะครับผมเพื่อเป็นตัวแขวนนะครับ ถ้าเราจะใช้สารล่อมอดจากผลกาแฟสูตรเหลวนะครับผม เราจะใส่สารล่อมอดจากผลกาแฟสูตรเหลวในขวดขนาดนี้ขนาดเล็กนะครับผมขวดยาขนาดเล็ก ถ้าไม่มีขวดยาขนาดเล็ก อาจจะใช้ขวดลิโพหรือขวดอันอื่นได้นะครับผม แต่ว่าเราต้องใส่ไส้ตะเกียงนะครับ ไส้ได้ครับนะครับ เพื่อจะให้เป็นตัวเพิ่มการระเหยของสารนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็นำขวดที่มีสารล่อมอดจากผลกาแฟ ใส่ลงไปใน ชุดกับดักที่เราได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ วางลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม กับดักมอดจากผลกาแฟไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้นกาแฟนะครับ สำหรับการใช้กับดักมอดจากผลกาแฟนะครับ เราจะนำกับดักแขวนทรงพุ่มต้นกาแฟนะครับ สูงประมาณ 1.5 เมตร ประมาณ 5-6 กับดักต่อ 1 ไร่นะครับผมสารล่อเนี่ยครับจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องหมั่นเติมทั้งสารล่อแล้วก็น้ำยาดักนะครับ อย่าให้ขาดครับผม ส่วนข้อควรระวังข้อที่ 1 เลยก็คือ ทั้งตัวน้ำยาดักมอดที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็สารล่อมอดทั้งสูตรแข็งและสูตรเหลวนะครับ มีอันตรายนะครับผมห้ามรับประทานนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ สารล่อเป็นสารที่ติดไฟง่ายนะครับ ทั้งการผสมและก็การเก็บรักษานั้นควรทำให้ห่างจาก เปลวไฟครับผม